สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกเกรดพรีเมียมนะครับ2คมนะครับงานแบรนด์สวยๆเลยนะครับผม นี่ครับสินค้าพร้อมปลอกหนังแท้2ชั้นนะครับผม2สีงามๆเลยนะครับผม หนาๆเลยครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะปลอกหนังวัวแท้มีตัวรองให้1ตัวสินค้าพร้อมกล่องนะครับ ตาแบรนด์นะครับผมงานแบรนด์นะครับผมรับประกันนะครับผม เล่มนี้เป็นมีดพก2คมทรงโรมันนะครับเปิดคมตลอดเล่มทั้ง2ฝั่งนะครับผม ความยาวรวมเล่มนี้10 นิ้ว 10.3 นิ้วนะครับเกือบ10 นิ้วครึ่งนะครับใบมีดเหล็ก M390 นะครับ เหล็กเทพนะครับผมทนสนิมแข็งแรงมากนะครับผมรับประกันให้นะครับ ของดีแน่นอนนะครับทรงโรมันนะครับผม มีกระบังมือนะครับผมทรงสวยงามนะครับกระบังมือกับใบมีดเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับเหล็กชิ้นเดียวกันตลอดเล่มฟูลแท้งนะครับผม คอกับด้ามจับแบบประกบนะครับใบมีดยาว 5.5 นิ้วนะครับผม ใบมีด2สีนะครับตรงนี้เป็นอีกสีหนึ่งตรงนี้เป็นปัดเงานะครับตรงนี้เป็นด้านขุ่นนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ ปอกกับมีดนี่เข้ากันเป๊ะนะครับผมนี่เข้าร่องกันเป๊ะนะครับสร้างมาเพื่อกันและกันนะครับผม สวยแน่นอนนะครับรับประกันให้เลยนะครับเล่มนี้เกรดพรีเมียมแน่นอน ใบมีด 5.5 นิ้วนะครับความกว้างใบมีด 1.1 นิ้วเปิดคมตลอดเล่มทั้งสองฝั่งนะครับผม ด้ามจับยาว 4.8 นิ้วนะครับ ด้ามจับไม้ชิงชันนะครับลายสวยนะครับยึดหมุดโมเสส ฝั่งละ2จุดนะครับผม ลายดอกจิกนะครับผม สันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับผม2รูนะครับผมเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ สันท้ายทรงคล้ายๆดอกไม้นะครับผม สวยแน่นอนนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะครับแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวผมลองคมให้ดูนะครับผมคมแน่นอนนะครับผม เปิดคมตลอดเล่มทั้งสองฝั่งนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะหมุนใบมีดแล้วฟันนะครับผม คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันให้เลย เป็นมีดพกเกรดพรีเมียมนะครับเล่มนี้ ราคาเบาๆนะครับ600 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางสินค้าพร้อมปลอกหนังแท้นะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมได้กำไรหลักสิบนะครับเอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมเน้นจำนวนนะครับผมมีมา13เล่มนะครับผม12 13เล่มนะครับ นี่ครับน้ำหนัก252 กรัมนะครับผมเปิดคมตลอดเล่มทั้งสองฝั่งนะครับเป็นมีดพกสั้น2คมนะครับผม สันตรงนี้หนา4 มิลนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับ full tang แข็งแรงแน่นอนนะครับเหล็กเทพ M390 นะครับผม ของดีแน่นอนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม นี่ครับ เลเซอร์เลขนะครับเป็น number ทุกเล่มนะครับตรงนี้เป็นปีที่ผลิตนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมไปตามหามานะครับ เป็นมีดที่ผลิตปีนี้นะไม่มีขายที่ไหนแน่นอนนะครับต่อให้มีก็แพงกว่านี้แน่นอนนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับผม สะดวกที่สุดก็ทางไลน์นะครับตอบไวนะครับผม ทักมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับเลือกเล่มได้เลยครับผมมีคลิป หลายคลิปนะมีมีดเป็นร้อยแบบนะครับเข้าไปเลือกดูในช่องผมได้เลยนะครับ จะมีชื่อ EP อยู่หน้าคลิปชอบแบบไหนแจ้งชื่อ EP ได้เลยนะครับเล่มนี้ราคาเบาๆนะครับ600 บาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับสินค้าพร้อมปลอกหนังแท้นะครับผม นี่ตัวล็อกแน่นหนาแข็งแรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีกล่องให้ด้วยนะครับผม งานแบรนด์นะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับแมนมีดเดินป่าคมกริบนะครับตัดกระดาษขาดนะครับผมคมมีดโกนนะครับผมเล่มนี้ หมุดโมเสสนะครับไม้ชิงชันลายสวยนะครับแต่ละเล่มก็จะไม้ก็จะลายแตกต่างกันไปนะครับผม ของดีแน่นอนนะครับรับประกันให้เลยแล้วเจอกันใหม่เล่มหน้านะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม เอามาแบ่งปันให้ราคาเบาๆนะครับ600 บาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ของดีแน่นอนนะครับผมแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ